คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มักจะมีลักษณะนิสัยหรือความคิดบางอย่าง ที่บ่งบอกชัดเจนว่าแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งทำให้คนเหล่านั้นกล้าที่จะทำในสิ่งต่างๆ และประสบความสำเร็จในที่สุด สาเหตุหลักๆที่ทำลายความมั่นใจในตัวเอง คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และด้อยค่าตัวเองอยู่เสมอ ข้อดีของคนที่มั่นใจในตัวเอง คือเราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รับมือกับเรื่องแย่ๆในชีวิตได้ มีศักยภาพมากขึ้น และทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้น บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ การที่มีใครสักคนเคยทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราสำเร็จมาก่อน เราก็มีโอกาสจะทำมันให้สำเร็จได้เหมือนกัน เพราะคนเรามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นอะไรหรือทำอะไรก็ได้ตามใจต้องการ พลังที่สำคัญที่สุดคือ พลังใจ เป็นพลังขับเคลื่อนที่ทรงอานุภาพที่สุด ดึงศักยภาพมนุษย์ออกมาได้จนถึงขีดสุด ยิ่งเราพูดแต่คำดีๆให้กับคนอื่น ไม่เพียงแต่เป็นการผลักดันให้คนอื่นมีพลังใจ ยังเป็นการสร้างเสริมพลังใจให้ตัวเองด้วย มนุษย์เราทุกคนล้วนมีความฝัน ความหวัง และความต้องการในชีวิต เพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่จุดหมายที่ตั้งใจไว้ ทว่าเงื่อนไขหลายประการก็เป็นอุปสรรคในเส้นทางเดินสู่ความสำเร็จ แต่อุปสรรคที่น่ากลัวที่สุดที่ไม่ว่าอะไรก็สู้ไม่ได้ และเป็นอุปสรรคที่ทำให้มนุษย์เราล้มเหลวมานักต่อนักแล้ว นั่นก็คือความไม่มั่นใจในตัวเอง ความไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นความรู้สึกว่าเรามีความสามารถไม่มากพอ ไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้ตามเป้าประสงค์ ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังจะสำเร็จจริงหรือไม่ และอีกมากมายนานับประการที่บั่นทอนพลังใจของตัวเอง ทำให้หลายคนต้องประสบกับความผิดหวังและความล้มเหลวมากมาย แต่หากมองกลับกัน คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง กลับเป็นผู้คว้าชัยชนะ วิ่งนำเข้าสู่เส้นชัยไปแล้ว พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนแบบไหน มีความคิดอย่างไร และเราควรปรับทัศนคติอย่างไร ให้กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจ และพร้อมชนะทุกอุปสรรคขวากหนามไปได้ เราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบในบทความนี้กัน 10 นิสัยของคนมั่นใจในตัวเอง คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มักจะมีลักษณะนิสัยหรือความคิดบางอย่าง ที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งทำให้คนเหล่านั้นกล้าที่จะทำในสิ่งต่างๆ และประสบความสำเร็จในที่สุด รู้จักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งทุกเรื่อง หรือไม่ต้องโดดเด่นกว่าใคร แต่พวกเขารู้จักตัวเองเป็นอย่างดี รู้ว่าตัวเองมีความสามารถด้านไหน เก่งเรื่องอะไร หรือเชี่ยวชาญอะไรเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกันก็รู้จุดด้อยที่ต้องแก้ไข เพื่อที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองต่อไป ซึ่งสิ่งนี้เองที่ทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง ใครเมินช่างเขา แต่เราให้กำลังใจตัวเอง แม้ว่าชีวิตที่ผ่านมา เราจะทำผิดพลาดมานับครั้งไม่ถ้วน มีจุดบกพร่อง หรือถูกใครบั่นทอนมา คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง จะมีแนวคิดว่าอดีตแก้ไขไม่ได้ แต่เราทำปัจจุบันให้ดีได้ และความผิดพลาดไม่ได้ทำให้ชีวิตเราพัง ที่สำคัญไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่ง พวกเขาจะตอกย้ำตัวเองเสมอว่าเราทำได้และเรามีความสามารถพอ หมั่นพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณสังเกตดู คนมั่นใจในตัวเองจะเป็นพวกที่ใฝ่รู้ด้วยเช่นกัน คนประเภทนี้จะรู้จักเรียนรู้อยู่เสมอ และไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับการไม่รู้ ความไม่รู้ ด้วยนิสัยแบบนี้ทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเอง เพราะเมื่อเรามีความรู้ความสามารถ และไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง จนกลายเป็นคนเก่ง ความมั่นใจก็จะตามมาเอง ยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คนที่มีความมั่นใจ จะยืนหยัดยืนยันในสิ่งที่ตัวเองต้องการเสมอ ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยจนไปถึงเรื่องใหญ่ นั่นเพราะพวกเขามีความมั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองคิดและตัดสินใจ ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่มั่นใจจะโอนอ่อนไปตามน้ำกับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนเราไม่ประสบความสำเร็จ เลือกคบคนนำพาไปสู่ความสำเร็จ การเลือกคบคนไม่ได้หมายความว่าเลือกคนแต่คนเก่ง คนมีฐานะ หรือคนที่มีอำนาจ แต่คนที่มั่นใจในตัวเอง จะเลือกคบคนที่มีพลังบวก ให้กำลังใจและรับฟัง เพื่อให้เราก้าวไปสู่จุดหมายได้ ถ้ามัวแต่อยู่กับคนที่คอยแต่จะกลัว ไม่ยอมเสี่ยง คิดลบไปวันๆ ก็รังแต่พาให้เราตกต่ำและบั่นทอนจิตใจ สุขภาพจิตดีมีชัยไปกว่าครึ่ง คนมั่นใจในตัวเองมักมีสุขภาพจิตที่ดี ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ง่าย ไม่จมกับความผิดหวัง โศกเศร้าเสียใจนาน เพราะการใช้ชีวิตยังไงก็ต้องเจอกับความผิดหวังอยู่แล้ว คนที่ไม่ผิดหวังคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย แล้วก็จะยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันน้อย เผชิญกับปัญหาและอุปสรรคยากกว่าคนที่มีสุขภาพจิตที่ดี เจอกี่ปัญหาก็พร้อมที่จะสู้เสมอ ทำตัวเองให้มีคุณค่า คนเราจะไม่สามารถมั่นใจในตัวเองได้เลย หากเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรที่มีคุณค่าต่อตัวเองและผู้อื่นเลย บางคนใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่สร้างประโยชน์อะไร ยิ่งทำให้รู้สึกแย่ลงกับตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดในคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง พวกเขาจะคอยเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นอยู่เสมอ เพราะเมื่อมั่นใจในตัวเองก็พร้อมเผื่อแผ่ให้คนอื่นอยู่แล้ว จงจำไว้ว่าคนที่ขี้อิจฉาและไม่ยอมแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้ใครนั่นแหละคือคนที่ไม่มีอะไรดีและขาดความมั่นใจในตัวเอง กล้าเสี่ยง อยากประสบความสำเร็จต้องกล้าเสี่ยง คนที่เอาแต่กลัวและซ่อนตัวเองอยู่ใน comfort zone จะไม่มีวันได้พัฒนาตัวเอง และก้าวไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตได้เลย คนที่มั่นใจในตัวเองจะพร้อมลุย และไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคใดๆ เพราะพวกเขายอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิต เก็บมันไว้เป็นแรงผลักดันและสู้ต่อไป ไม่สนใจเสียงนกเสียงกา คนที่มั่นใจในตัวเองจะรู้ความต้องการและความสามารถของตัวเองดีอยู่แล้ว และพวกเขารู้ดีว่าหนทางสู่ความสำเร็จต้องเดินไปทางไหน คนประเภทนี้จะไม่ยอมปล่อยให้เสียงนกกระจิบ นกกระจอกมาทำให้ตัวเองไขว้เขว ในเมื่อเรามั่นใจในเป้าหมายของเราเอง แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคนที่ไม่ได้แม้แต่จะพูดดีกับเราด้วยซ้ำ มีไม่เท่าใครไม่ได้แปลว่าด้อยกว่า ไม่ว่าจะเรื่องกายภาพ ทุนทรัพย์ หรือทรัพยากรใดๆ ที่มีไม่เท่าคนอื่น คนที่มีความมั่นใจในตัวเองจะไม่เก็บสิ่งเหล่านี้มาเป็นปมด้อย แต่พวกเขาจะยิ่งสู้และคิดหาหนทางแก้ปัญหาให้ตัวเองก้าวไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ได้ เพราะหากเรามีความสามารถอย่างอื่นก็ไม่จำเป็น มั่นใจในตัวเองอย่างไร ไม่ให้น่าหมั่นไส้ การมั่นใจในตัวเองแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่หากเราแสดงออกมาเกินไป จะกลายเป็นการข่มคนอื่น ยิ่งกับคนที่เอาแต่มองคนอื่นในแง่ลบ ยิ่งเป็นภัยแก่ตัวเรา คนที่มั่นใจในตัวเองอย่างชาญฉลาด จะต้องรู้จักวางตัวและผูกมิตรกับคนทุกประเภทเป็นอย่างดี คอยยื่นมือเข้าช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้อื่นเสมอ จากความน่าหมั่นไส้จะกลายเป็นความน่าชื่นชมในสายตาคนรอบข้างเสมอ สาเหตุที่ทำลายความมั่นใจในตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ในยุคไร้พรมแดนแบบนี้ อาจเป็นเรื่องยากสักหน่อย หากจะทำจิตใจให้เพิกเฉยต่อความสำเร็จของคนอื่นที่แชร์ลงโซเชียลไม่เว้นแต่ละวัน แต่คุณอย่าลืมว่าตัวเราเองไม่ได้ด้อยกว่าใคร และต่อให้คนอื่นประสบความสำเร็จมากเพียงไหน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราห่วย ทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมัน ถ้าเราตั้งใจและมุ่งมั่นยังไงก็ต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา รายล้อมตัวเองด้วยคนที่มีพลังลบ สิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับชีวิตคนหนึ่งคน คือการที่มีแต่พลังลบอยู่รอบตัวเต็มไปหมด เป็นสาเหตุข้อสำคัญที่ทำให้ขัดขวางความสำเร็จของเรา จงอยู่ให้ไกลจากคนเหล่านี้แล้วชีวิตจะดีขึ้นเยอะ เอาแต่รอคำชมจากคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องดีหรือเก่งกว่าเพื่อใคร แต่เราทำเพื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นหรือมาชม เรารู้ตัวเองดีที่สุดและคนที่รักเรามากที่สุดคือตัวเราเอง คิดลบกับตัวเอง หยุดความคิดโง่เขลาพวกนั้นเดี๋ยวนี้ เพราะมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาจริงๆ อย่างที่ใจคิด หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่า ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว การตอกย้ำความรู้สึกแย่ๆกับตัวเอง ก็ยิ่งทำให้พลังใจหดหาย แรงที่จะใช้ต่อสู้กับอุปสรรคก็ลดลงทุกวัน ดังนั้น ตั้งเป้าตั้งใจแล้วไปให้ถึง ข้อดีของการเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ คนเราเมื่อมีความมั่นใจก็จะมีพลังบวกออกมา ซึ่งพลังบวกที่ว่านี้สามารถส่งไปถึงคนรอบข้างได้จริง รวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่รายล้อมรอบตัวเรา พลังบวกนี่เองจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาให้เรายกตัวอย่างเช่น คนมั่นใจในตัวเอง จะกล้าที่จะเผชิญกับเรื่องที่ไม่เคย หากเราจำเป็นต้องไปเจอกลุ่มเพื่อนของลูกค้า หรือเพื่อนร่วมงานอีกแผนกที่เราไม่รู้จักเลยในงานเลี้ยงสังสรรค์ แล้วเราเป็นคนมั่นใจกล้าคิดกล้าพูด กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าทำความรู้จักกับคนไม่รู้จักอย่างมั่นใจ พลังบวกของเรานี่เองจะดึงดูดให้เราพบเจอคนที่ดีและ connection ดีๆ ก็จะตามมารับมือกับเรื่องแย่ๆในชีวิตได้ เมื่อเราเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากพอแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องแย่หรือความผิดพลาด เรื่องไหนที่เกิดขึ้นกับเรา เราจะเริ่มมองมันเป็นประสบการณ์ที่เข้ามาทำให้ชีวิตได้เรียนรู้ คนมั่นใจในตัวเองจะไม่มองการที่เราทำพลาด หรือโดนใครพูดอะไรแย่ใส่แปลว่าเราไม่เก่งไม่ดี ห่วย แย่ๆ อะไรต่างๆที่ไม่ดี แต่พวกเขาจะเก็บประสบการณ์ขุ่นมัวเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง ดึงแต่แก่นที่จำเป็นออกมา แล้วโยนคำพูดที่เหลือทิ้งไป มีศักยภาพมากขึ้น ความมั่นใจจะมาพร้อมความกล้าและพลังในการลงมือทำสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นแค่เรามั่นใจและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ก็จะทำให้เรามีแรงที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ มี passion ในการทำสิ่งต่างๆ อย่างไม่มีอะไรมาปิดกั้น กลายเป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้น พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ชีวิตมีความสุข ในทุกข้อที่กล่าวมา แล้วจะเห็นว่าแค่เปลี่ยนความคิด ทัศนคติ สร้างความมั่นใจในตัวเองให้เพิ่มขึ้น ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นมากแล้ว ที่สำคัญจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยวางจากเสียงคนรอบข้าง โฟกัสแค่ตัวเองและคนใกล้ชิด ชีวิตก็มีความสุขขึ้นอย่างแน่นอน อยากเพิ่มความมั่นใจ ทำยังไงดี เปลี่ยนความคิดกล้าที่จะโดนตำหนิ สาเหตุหลักที่เกิดง่ายที่สุดของความไม่มั่นใจ ภายในจิตใจของคนเราคือคำพูดและทัศนคติลบๆจากคนอื่น ซึ่งเป็นตัวบั่นทอนชั้นดียิ่งกว่าอะไร สิ่งที่เราทำได้คือ ฝึกจิตใจตัวเองให้เพิกเฉยต่อคำพูดต่างๆ และเปลี่ยนเป็นมองอีกแง่มุม คือมองให้เป็นแรงผลักดัน ให้เรามีกำลังใจและมีพลังมากขึ้น อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เข้าใจว่าทุกครั้งที่มีการคาดหวัง ก็จะเกิดความกลัวขึ้นมา กลัวตัวเองผิดหวังในสิ่งที่ต้องการ ไม่อยากเสียใจ ไม่อยากรับรู้ แต่จงคิดไว้ว่าอะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิด ถ้าเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์ออกมาไม่ดี ไม่เป็นที่น่าพอใจ มันก็คือหนึ่งในบทเรียนที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น ลองแล้วพลาดดีกว่าไม่ได้ลองทำอะไรเลย ค้นหาคุณค่าในตัวเอง คนเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง มีความเก่ง ความถนัดกันคนละแบบแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นไม่ได้มีใครดีกว่าใคร ทุกคนมีศักยภาพที่มากพอๆกัน แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกันคือ ความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเอง สองสิ่งนี้ทำให้โลกใบนี้มีคนที่ทั้งประสบความสำเร็จและล้มเหลว ดังนั้นถ้าเราอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก็ให้มองสิ่งดีๆในตัวเอง เลิกคิดในแง่ลบกับตัวเอง ถ้าในเมื่อเรายังไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารักเรา ทุกอย่างเป็นไปได้ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ การที่มีใครสักคนเคยทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราสำเร็จมาก่อน เรามีโอกาสที่จะทำมันสำเร็จได้เหมือนกัน อย่าด้อยค่าตัวเองเพียงเพราะความคิดและสภาพแวดล้อมลบๆ คนเรามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นอะไร หรือทำอะไรก็ได้ตามใจต้องการ เพียงแต่มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้ แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีวันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องกล้าที่จะฝันก่อน แล้วความมั่นใจก็จะตามมาเอง แนวทางเพิ่มความมั่นใจให้คนอื่น หยิบยื่นแต่คำพูดดีๆให้ พลังที่สำคัญที่สุดคือ พลังใจ เป็นพลังขับเคลื่อนที่ทรงอานุภาพที่สุด ดึงศักยภาพมนุษย์ออกมาได้จนถึงขีดสุด ซึ่งไม่ว่าใครๆ ก็รู้สัจธรรมในข้อนี้ดี หากแต่ด้วยเงื่อนไขในชีวิตหลายอย่างทำให้หลายคนไม่สามารถที่จะดึงพลังออกมา คอยช่วยคนอื่นได้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองก็จะยิ่งหมดพลัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยิ่งเราพูดแต่คำพูดดีๆ ให้กับคนอื่น ไม่เพียงแต่เป็นการผลักดันคนอื่นให้มีพลังใจ ยังเป็นการสร้างเสริมพลังใจให้ตัวเองอีกด้วย เพราะคำพูดที่ดีและทัศนคติในแง่บวก เป็นพลังงานดีๆ ที่โอบอุ้มจิตใจเราโดยไม่รู้ตัว แม้นเป็นห่วง แต่ไม่จำเป็นต้องพูดในแง่ลบ หลายคนน่าจะเคยประสบปัญหาที่ว่าคำพูดลบๆที่เราได้ยินจากคนใกล้ชิดนั้น เกิดจากความเป็นห่วง แต่ทำไมถึงยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ นั่นเป็นเพราะคนเหล่านั้นมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ลึกๆ คนเราเมื่อมีการให้คำแนะนำแก่ใคร ก็จะให้ความรู้สึกส่วนลึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง จึงทำให้เขาเหล่านั้นใช้คำพูดในแง่ลบออกมา เพราะพวกเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และเคยประสบความล้มเหลว จนล้มเลิกความฝันไป หากเราไม่อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้ใครรู้สึกแย่ทั้งๆที่เป็นห่วง คำพูดง่ายนิดเดียว อยากทำอะไรทำให้เต็มที่ ถ้าผิดหวังจะคอยปลอบเอง เป็นคำพูดเสริมสร้างพลังใจที่ง่ายได้ผลดี และยังเป็นการเตือนสติให้ผู้ฟังรับรู้ว่าอาจเกิดความผิดพลาดได้นะ แต่คุณจะไม่ได้เผชิญมันคนเดียว บทสรุปการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนมั่นใจ และเชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจเราพร้อมหรือเปล่า กับการที่ต้องเผชิญความกลัวที่หลบซ่อนอยู่ลึกๆภายใน อย่าลืมว่าความกลัวเป็นสิ่งที่เราจินตนาการและสร้างมันขึ้นมาเองทั้งหมด ทั้งๆที่ยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเลย ทำใจดีสู้เสือสักครั้ง แล้วรวบรวมความกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว เมื่อไหร่ที่เราหลุดออกมาจากจุดนั้นได้แล้ว เราจะหลุดออกมาจากมันได้ตลอดไป ความกล้าไม่ได้ทำให้เรากดดัน แต่มันทำให้เราทั้งรู้สึกอิสระปลอดโปร่งและมีพลังที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข